สวัสดีครับ ก็มาอธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับ ตัวแท้งน้ำนะครับ โดยใช้ Ultrasonic ในการควบคุม แล้วก็ไปมอนิเตอร์ที่ตัว Blink นะครับของอุณหภูมิน้ำค้างครั้งก่อนนะครับ มีหลายท่านไลน์มาถามผม นะผมก็ตัดสินใจทำให้นะครับ มาดูจากคอนเซ็ปต์นะครับ จากตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับจากตัวโปรแกรมเนี่ยก็คือเขาใช้ Ultrasonic นะครับใช้ Ultrasonic ขึ้นมาแล้วก็ ESP สามสิบสอง แล้วก็มี แอล อี ดี แสดงผลอยู่ นะครับ แล้วก็ตัวรีเลย์นะครับ ตัวโค้ดของโปรแกรมเนี่ยหลังจากที่เราอ่านนะครับ หลังจากที่เราอ่าน ตรงนี้นะครับ เราอ่าน Ultrasonic มานะครับ อ่าน Ultrasonic ตัวนี้เนี่ย อ่านขึ้นมาปุ๊บเนี่ย หนึ่งนิ้วนะครับ สองจุดห้า เท่ากับ สองจุดห้าสี่ เซน นะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เซนจะเท่ากับ ห้าสิบแปด นิ้วพอดี นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือหลังจากที่เราใช้คำสั่ง punch in นะครับ มันจะไปนับค่าออกมานะครับเขาก็หารเลยนะครับ แปลงให้มันเป็นเซนก็เอา ห้าสิบแปด นะครับ ถ้าต้องการแปลงให้เป็นนิ้วก็หารด้วย หนึ่งสี่แปด นะครับ เพราะว่า หนึ่ง นิ้วมีค่าเท่ากับ สองจุดห้าสี่ เซนนะครับ ลองแปลงดูก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่หารครึ่งนะ นะครับ จริงๆแล้วมันมาจากสูตรก็คือ หนึ่ง นิ้วเท่ากับ สองจุดห้าสี่ เซน นะครับ ก็คืออ่านค่าเพามาหาร ห้าสิบแปด ก็จะกลายเป็นเซน หาร หนึ่งสี่แปด จะกลายเป็นนิ้วนะครับ หลังจากที่เราได้ Data แล้วนะครับ ก็คือตัว level นะครับ level ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาก็มาเข้าคอนเซปต์เลยบอกว่าใช้เงื่อนไข if บอก if ถ้าน้อยกว่า หนึ่งร้อย ให้ไปทำอะไร แล้วก็ if ถ้ามากกว่า สองร้อย แล้วและนะครับ และน้อยกว่านะครับ และน้อยกว่า สี่ร้อย ให้ทำอะไร หรืออีกตัวหนึ่งคอนเซปต์สุดท้ายก็คือถ้ามากกว่า สี่ร้อย ให้ไปทำอะไร นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้บางท่านไม่เข้าใจนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ยังไม่ได้ก็เลยต้องอธิบายให้ฟัง โอเคนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แอล อี ดี ดวงหนึ่ง แอล อี ดี ดวงสอง ดวงสามดวงหนึ่งเนี่ยเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ คือน้อยกว่า หนึ่งร้อย นะครับ ตัวสีเหลืองเนี่ยมากกว่า สองร้อย และนะครับไม่เกิน สี่ร้อย นะครับ ตัว ล่างสุดตัวสีแดงนะครับ ให้มากกว่า สี่ร้อย ตัวนี้เป็นอัลตราโซนิก ตัวนี้เป็นปั๊มนะครับ ท่อลงมาอันนี้เป็นถังมีน้ำอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ อัลตราโซนิก แล้วก็อันนี้คือ แอล อี ดี แสดงว่ามอเตอร์ทำงานนะครับ เราไปดูกันนะครับ สมมุติว่าคอนเซปต์แรกเลยนะครับ เปิดมาปุ๊บน้ำไม่มีในถังเลยนะครับ มันจะมันจะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค อัลตราโซนิกจะทำการยิงนะครับ ยิงจากหัวส่งนะครับ ไปสะท้อนนะครับ ไปสะท้อน สะท้อนเสร็จปุ๊บ มันจะกลับมาที่ตัวรับ นะครับ สมมุติว่าอ่านค่าได้นะครับ อ่านค่าได้ สี่ร้อย นะครับ มากกว่า สี่ร้อยละ มากกว่า สี่ร้อย ปุ๊บ มันทำไงต่อ มันก็สั่งให้ปั๊มทำงานเลยนะครับ ปั๊มทำงานแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็คือสั่งปุ๊บ ปั๊มทำงาน น้ำออกปูดขึ้นมานะครับ น้ำก็จะ เข้าไปบรรจุในถังนะครับแท้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเพิ่มถึงระดับหนึ่งนะครับก็คืออยู่ในช่วงมากกว่าสองร้อยแต่ว่าน้อยกว่าสี่ร้อยตัว แอล อี ดี สีแดงก็จะดับไปนะครับตัวสีเหลืองยังทำงานอยู่ปั๊มยังทำงานอยู่น้ำก็เพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับก็เพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปนะครับจนถึงคอยดูนะครับก็เพิ่มเข้าไปปุ๊บอ่านะครับใกล้ละใกล้ใกล้จะถึงจุดจุดสูงสุดแล้วมันจะต้องอ่านค่าได้น้อยกว่าร้อยนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของโปรแกรมเนี่ยบอกว่าน้อยกว่าหนึ่งร้อยไม่ใช่เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ ปุ๊บอ่าอันนี้มันน้อยกว่าหนึ่งร้อยละอ่าน้อยกว่าหนึ่งร้อยละ มันก็ทำงานต่อไปมันต้องสั่งให้ปั๊มหยุดนะครับปั๊มก็จะทำการหยุดนะสีแดงก็ไม่ทำงานละก็ขึ้นอ่าสีเขียวแล้วก็แสดงว่าน้ำเต็มถังแล้วนะครับตรงนี้คือน่าจะพอเข้าใจ นะครับไปย้อนดูวิดีโออีกทีหนึ่งนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับประเด็นนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวแต่อย่าลืมนะครับ เราทำงานกับเครื่องจักรซึ่งเป็นปั๊มนะถ้าเป็นปั๊มน้อยๆก็ไม่มีผลอะไรถ้าเป็นปั๊มใหญ่ๆนะครับเอาสมมติเอา อี พี สามสิบสอง ไปไปควบคุมปั๊ม เอ ซี ใหญ่ๆเลยนะครับเอาใช้งานจริงอะไรประมาณนี้นะครับต้องต้องดูว่า มอเตอร์เนี่ยมันแรงเยอะนะครับเวลามันทำงานเนี่ยนะครับระดับน้ำเนี่ยที่มันสูบพ่นเข้าไปในแท้งเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่า ที่เราคิดไว้เพราะฉะนั้นเราต้องต้องเขียนเงื่อนไขเยอะกว่านี้นะครับเวลาใช้งานจริง นะครับหรือกรณีหนึ่งสมมุติตอนนี้น้ำเต็มแล้วมีคนเอาน้ำของเราไปใช้ นะครับเซ็นเซอร์จะอ่านนะครับตอนนี้มันน้อยมันน้อยกว่าหนึ่งร้อยแล้วเพราะมันเต็มอยู่ ผมถามว่าถ้าเท่ากับหนึ่งร้อยล่ะ มีอะไรเกิดขึ้นไหมไม่มีนะครับเพราะในเงื่อนไขไม่มี จนถึงหนึ่งเก้าจนถึงมากกว่าสองร้อยถึงสองร้อยยังไม่ทำงานเลยเพราะว่ามันต้องบอกต้องมากกว่าสองร้อยก็คือเริ่มทำงานที่สองร้อยหนึ่งว่างั้นเถอะ นะครับเพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์คอนช่วงที่ตั้งแต่หนึ่งร้อยจนถึงสองร้อยเนี่ยมันมันจะไม่ทำอะไรก็ใช้งานไปเรื่อยๆเลยน้ำก็จะหดลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะนะครับ เรามาดูนะครับอันนี้นี้มันจะเพิ่มขึ้นกรณีที่ผมบอกว่า มอเตอร์มันแรงมันก็จะสูบน้ำเพิ่มมาอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับต้องระวังนะครับอาจจะล้นได้ นะครับอันนี้คือหมายถึงว่าเก้าสิบเก้าเนี่ยนะครับมันน้อยกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยปั๊มก็จะหยุดทำงาน นะครับ กรณีหนึ่งนะครับ เราเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราจะใช้น้ำไปเรื่อยๆนะครับมีคนใช้น้ำไปเรื่อยๆนะครับก็เริ่มจากหนึ่งร้อยไปจนถึงสองร้อยนะครับถ้ามันอ่านได้สองร้อยหนึ่ง นะครับปั๊ม ปั๊มก็จะทำงานมันเป็นสีแดงเห็นไหมฮะแล้วก็ แอล อี ดี เนี่ยมันก็จะติดขึ้นมานะครับ บนมือถือ Blynk ในโปรแกรม Blynk ของเราเนี่ยมันก็จะ แสดงด้วยว่าตอนนี้ปั๊มทำงานนะแล้วระดับน้ำก็ค่อยเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ล่ะนะครับสังเกตจุดจุดนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปัญหาก็คืออาจจะทำให้มอเตอร์ไหม้ได้ นะครับถ้าถ้าสมมุติว่านะครับเราบอกว่าที่สองร้อยหนึ่งมันทำงาน และต่ำกว่าสองร้อยสมมุติว่าสมมุติว่า เขาเปิดน้ำนิดนึงนะครับน้ำมันลดลงเหลือสองร้อยหนึ่งถ้าสองร้อยมันหยุด มันก็จะมันก็จะเป็นกระเพื่อมเนี่ยนึกภาพตามผมนะมันจะกระเพื่อม ปั๊มมันก็จะสตาร์ทปั๊มมันจะหยุดปั๊มมันสตาร์ทแล้วก็หยุดปั๊มแล้วสตาร์ทก็หยุดปัญหานี้นะครับก็จะเป็นปัญหาเหมือนลูกลอยนะครับลูกลอยที่เป็นลักษณะของ reed switch หรือลูกลอยเป็นแม่เหล็กนะครับเวลาสมมุติว่า ถ้าถ้าครูผู้ชาย เคยติดตั้งปั๊มน้ำเนี่ยมันจะเป็นลูกลอยออกมาแล้วมันก็จะลอยอยู่ในระดับน้ำมันก็กระเพื่อมได้บึ้ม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 อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นปัญหาต้องต้องแก้ด้วยซอฟต์แวร์หน่วงเวลาบ้างหรืออะไรประมาณพวกนี้นะครับ อันนี้อันนี้ผมทำให้ดูนะครับสมมติว่าอ่านในหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเมื่อกี้มันคือสองร้อยหนึ่งมันมันทำงานใช่ไหมสมมติว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับอันนี้ผมให้มันเยอะพอสมควรนะมันก็จะหยุดนะครับสมมติกลับมาเป็นสองร้อยหนึ่งก็ทำงานอีกมันก็อาจจะมีแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ ก็ อยากทราบอะไรก็ก็ทักมานะครับจะอธิบายให้ฟัง